เมื่อคุณหมอบอกว่าเราเป็นไตเสื่อม คนที่มีภาวะเบาหวาน ความดัน อาจทำให้ช็อกได้ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้อมมีข้อมูลดีๆมาฝากอีกแล้ว วันนี้ที่ป้อมเตรียมมาก็คือ สาม ข้อ เมื่อคุณหมอบอกว่าเราไตเสื่อม เราจะทำยังไงป้อมขอแนะนำตัวอีกครั้งนะคะ ป้อมชื่อป้อมปริชาตินะคะ เป็นเจ้าของเพจฟื้นฟูไตเสื่อม วันนี้เรื่องเด่นๆเลยคือ สิบกว่าวันที่ผ่านมา ป้อมจะพบปัญหาว่า คุณป้อม หมอบอกว่าพี่เป็นไตเสื่อมแล้ว เหรอคะ ทราบไหมคะว่าระยะที่เท่าไหร่ ไม่ทราบ คุณหมอบอกว่าไตเสื่อม อ่า เมื่อคุณหมอบอกว่าเราเป็นไตเสื่อม เราต้องตั้งสติก่อนค่ะ แล้วถามคุณหมอกลับไปว่า ไตเสื่อมระยะที่เท่าไหร่แล้วคะ ค่าไตจะมีสามค่านะคะ ถ้าคุณหมอบอกมาค่าเดียวว่าไตเสื่อม ไตมีอยู่ห้าระยะนะคะ เรายังต้องทราบอีกสองค่าก็คือค่าบันกับค่าครีเอตินีน วันนี้ป้อมจะมาบอกว่าค่าบันกับค่าครีเอตินีนมีส่วนสำคัญมาก เพราะว่าสองค่านี้มันจะบ่งบอกถึงค่าของเสียที่อยู่ในเลือด ถ้าค่าของเสียอยู่ในเลือดมาก จะทำให้การทำงานของหัวใจทำงานหนัก ถ้าไปประจวบเหมาะกับคนที่มีภาวะเบาหวานหรือความดันอาจทำให้ช็อกได้ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสติก่อน แล้วถามกลับคุณหมอว่าตัวเองเป็นไตระยะที่เท่าไหร่ ค่าที่จะบอกว่าไตเราอยู่ในระยะที่เท่าไหร่คือเขาเรียกว่าค่า จี เอฟ อาร์ ถ้าเกิน เก้าสิบ แสดงว่าโอ้ดีเวอร์เลย แข็งแรงมากๆ ถ้าต่ำลงมาจาก เก้าสิบ ก็คือช่วงระยะที่หนึ่ง หกสิบ ถึง แปดสิบเก้า คือระยะที่สอง สามสิบ ถึง ห้าสิบเก้า คือระยะที่สาม สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า ระยะที่สี่ ต่ำกว่า สิบห้า มาเขาเรียกว่าระยะที่ห้า เมื่อคุณหมอบอกว่าเราเป็นไต เราต้องตั้งสติก่อน อย่าเพิ่งนอย อย่าเพิ่งกลัว เป็นไตก็รู้ทันหยุดได้รักษาได้ เป็นไตไม่ได้เป็นมะเร็งค่ะ ไม่ต้องตกใจขนาดนั้น ตั้งสติ แล้วถามกับคุณหมอว่าเราเป็นไตระยะที่เท่าไหร่ ค่า จี เอฟ อาร์ กับค่าบันเราอยู่ที่เท่าไหร่ เรามีสิทธิ์ที่จะทราบนะคะ เพราะว่ามันเป็นผลตรวจเลือดของเรา ไม่ต้องกลัวค่ะ ขอคุณหมอเขาได้ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญเราจะต้องทราบว่าเราเป็นไตระยะที่เท่าไหร่นะคะ ป้อมจะบอกคุณลูกค้าทุกครั้งว่าต่อไปนี้เมื่อเราเป็นไตเสื่อมหรือดูแลคนที่เป็นไตเสื่อม ระยะที่อันตรายที่สุดคือระยะสี่ระยะห้า หมายถึงว่าระยะสี่ระยะห้าเนี่ยถ้ามีอาการบวม แล้วไม่คุมอาหารต่อไปเขาจะเจอภาวะหนึ่งที่เรียกว่าน้ำท่วมปอด อันดับหนึ่งต้องมีเรื่องของเบอร์ emergency ไว้ เพราะอะไร กรณีที่เราเกิดภาวะ พบภาวะน้ำท่วมปอด เริ่มบวมหายใจไม่ออก หลายท่านขับรถไปเองไปไม่ถึงโรงพยาบาล นะคะอันนี้คือเรื่องจริงการที่มีรถ ฉุกเฉินเกิดภาวะฉุกเฉินในระหว่างทางไปหาโรงพยาบาล ในรถนั้นยังมี เครื่องช่วยหายใจ มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นทำให้คุณรอดจาก การเสียชีวิตได้ ข้อสามนี่สำคัญสุด เรื่องของรายละเอียดอาหารอะไรทานได้อะไรทานไม่ได้ เดี๋ยวถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็แอดไลน์ป้อมมาแล้วเดี๋ยวป้อมส่งให้เพราะว่ามันเยอะมากแต่สิ่งที่ป้อมบอกให้ฟังง่ายๆจำง่ายๆคือหนึ่งเลี่ยงของหมักของดอง เครื่องปรุงรส ถ้าเราเลี่ยงได้เราบอกเขาว่าไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่เครื่องปรุงมากเอาพอให้ได้ทาน การที่เราไม่คุม มันอร่อยตอนนี้แต่มันจะไปทรมานตอนตอนหลัง ป้อมจะไม่ใช้คำว่างดทุกอย่างแต่ป้อมจะใช้ว่าการทานอย่างมีสติ การที่เราจะหยิบอาหารอะไรเข้าไปบริโภคเมื่อเราเป็นไตเสื่อมแล้วหนึ่ง ผักผลไม้จำเป็นเพราะเราต้องการแร่ธาตุวิตามินแต่ผักอะไรล่ะที่กินแล้วจะไม่ทำให้ไตเสื่อมยิ่งขึ้น ผักสีเขียว อย่างเช่นคะน้าบรอกโคลี แล้วเราจะกินผักอะไรแล้วคุณป้อมบางคนคิดขึ้นมาเลย ฟัก ผักกาดขาว อ่าถั่วฝักยาว อ่าที่ป้อมนึกออกนะตอนนี้นะป้อมแค่เล่าให้ฟังว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้แต่ป้อมห้ามทุกคนไม่ได้ ก็เราเลือกทานอย่างมีสติถ้าเรายังอยากจะทานอร่อยต่อไปเราก็ต้องรับผลเมื่อวันที่เราเดินทางไปฟอกนะคะ วันนี้ป้อมเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากว่าเมื่อคุณหมอบอกว่าเราเป็นไตเสื่อมแล้วเราจะทำตัวอย่างไร หนึ่งตั้งสติ ถามว่าเราเป็นไตระยะที่เท่าไหร่ สองมีรถฉุกเฉินเพราะว่ารถฉุกเฉินจะช่วยเราได้ในกรณีฉุกเฉิน สาม การจะหยิบ ผักผลไม้รับประทาน เลือกเลี่ยง นะคะอันที่มันมีประโยชน์กินแล้วมีโทษป้อมบอกเลยว่าคนที่ไปเป็นไตเสื่อมจะหยิบอะไรเข้าไปรับประทานนอกจากผักสีเขียวแล้ว ยาอะไรที่เขาโฆษณาที่มันเป็นเม็ดตอนนี้ไตของคุณทำงาน เยอะแล้วหนักแล้ว อะไรที่เป็นเม็ด มันจะไปเพิ่ม ทำให้ไตคุณทำทำงานหนักเพราะฉะนั้นการจะซื้ออะไรเข้ามาทานเราเสียเงินแล้วในโลกออนไลน์เนี่ย เราต้องตั้งสติ ทานที่มันไม่ทำร้ายไปเพิ่มภาระไตทานค่ะ เพราะนั้นวันนี้เดี๋ยวป้อมฝากไว้ว่ามีเวลาป้อมจะมาอัดคลิปที่มีประโยชน์และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฟังแล้วโอ้ดีจังเลยอ่ะหรือว่าอยากจะโทรมาคุยกับป้อมส่วนตัวป้อมยินดีค่ะเพราะมันถือว่า ถ้าได้ช่วยใครหรือเป็นกำลังใจให้ใครหรือว่าทำให้ทุกคนที่ยังไม่รู้จักไตได้ดูแลตัวเองได้ป้อมยินดีนะคะก็ แอดไลน์ป้อมได้ไลน์เบอร์ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า สาม สาม หนึ่ง ห้า หนึ่งหรือขอรายละเอียดในเรื่องของอาหารได้และคลิปถัดไปนะคะป้อมจะนำเรื่องของอาหารรายละเอียดของอาหารเลยมาให้ฟังนะคะยังไงดูแลตัวเองด้วยนะคะพักผ่อนมากๆนะคะ ตั้งสติแล้วสู้กับมัน เราสู้ได้ถ้าใจเราบอกว่าสู้ได้นะคะวันนี้ป้อมละบ๊ายบายยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้อมแล้วก็เพื่อแชร์ข้อมูลดีๆไปให้หลายๆคนได้ดูอีกนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะค่ะสวัสดีค่ะ